สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ 15 นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชม เรามาดูผลของวันที่ 14 กันก่อนนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยเด้อพี่น้องจ๋าฝนตกเนาะ วันที่ 14 นะคะ แอดให้เด่นไปที่ 1 5 9 วิ่งรูดที่ 5 นะคะ น้อยเฉพาะขีดออก 508 นะคะ 5 มาหลักร้อยนะคะ พี่น้องจ๋าสายวิ่งสายรูดเนาะ ส่วนล่าง 82 แอดหลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ 295 9559 นะคะ พี่น้องจ๋า 9559 สำหรับ 5 เนาะ 9559 เข้าตัวที่แอด เน้นให้ด้วยนะคะ ส่วนล่าง 94 เนาะ 94 เด่นที่ 9 มานะคะ แล้วก็ในนอยปกตินะคะ 850 50 มานะคะ 50 มา ส่วนล่าง 10 เนาะ เด่นที่ 1 มานะคะ เด่นที่ 1 มา แล้วก็ VIP 310 เด่นที่ 1 มาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า เด่นที่ 1 มา แล้วก็ VIP นะคะ VIP 06 นะคะ 06 แอดก็หลุดไปเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ 95 หรือ 93 อ่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดเขียนผิดแน่ๆเลย 93 นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เป็น 93 เนาะ ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ เป็น 93 นะคะ เท่ากับแอดมาเฉพาะ 50 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะ สำหรับแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับตัวเด่นในวันนี้เนาะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดก็จะมี 7 มี 4 แล้วก็มี 6 นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ 7 นะคะ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่ 7 เนาะ ถ้าไม่ชอบ 7 ก็นำ 4 กับ 6 ไปพิจารณาดูนะคะ 7 ก็จะมี 70 71 1 72 73 74นะคะ 75 76 77 78แล้วก็ 79 เนาะเดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ จะตรงใจกับพี่ๆ FC หรือเปล่าเนาะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี 70 เอ้าลืมเปลี่ยนปากกาพี่น้องจ๋าแป๊บหนึ่งนะคะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าฝนตกเนาะมี 70 นะคะ 73 74 76 แล้วก็ 79 นะคะ 78ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางเนาะนำไปพิจารณาดูนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามเนาะ ก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ